คือเขาว่าเลยเดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคน
ไอ้เห็นอ้าปาก ไอ้ลูกกำลังบาดแผล
พอกันตอน
ได้ปุ๊บใส่ปาก
9 โมงเนาะ8 โมงปลาย9 โมง
เนี่ย
บ่ได้เอาต้นม่วงไปปลูกไว้แถวดอนกลางพู้นต้นม่วงเนาะ
นี่
ต้นม่วงกระสอนไปปลูกเลียนๆไว้โลด
ตอนนี้
พู้นอยู่ดอน
เออ
อยู่ดอนนั่นปานน่ะพู้น ปานยามมันเป็นมันก็บ่อึดแล้วบัดนี้
ไปจิกหน่อย
ต้นม่วงนี่ให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน
จะเป่ากบเรื่องนี้ จะต้องจับกบเรื่องนี้เนาะ
ใช่ บ่แม่นเดะนั่นน่ะสวิงน้อยเอาเท้าเด้น่ะ
อันนั้นอะ เฮาเนี่ยจะ
แล้วถ้ามีอีกดีๆสิพาไปเอาอีกเนาะ
เฮา
สบายดีเด้อป้าลุง
เนี่ยสวัสดีป้าลุง
สวัสดีค่ะลูก ถ้าจะประกบแล้วนะคะ
สวัสดีป้าลุง
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสวยแล้วแหละ
ถ้าจอบคือเดือแต่
ป่นปลาได้ป่นปลา
เป็นหยัง
ป่นปลาข่อพี่น้องพ่อใหญ่อ้อยแล้วเราไปลกกาก็ได้แนวกินพ่อใหญ่อ้อยควบเราหมาน ไปลักเป่งกันน้ำเบิดเลย เป่งน้อยหนึ่งแล้วก็เห็นแล้ว
อ้าวปลายังคะ
มา มามา
ปลาคอ
กิน
นี่เรา
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมา
เอาเบิ้งก่อนเอาเบิ้ง
สบายดีป่าลุง
สบายดีปลา
อยากเปื้อนในฮะแหละเนาะชาวนาเฮา
ป่า
เมื่อยับทางเหนียวชาวทางนี้ยับไปทางคุณ ยับ
ไป
มือนี่ไม่อยากไปร่วม
มาพี่นะจ๊ะทางเหนียวอ่อยพักมัน ยับมาอีกทางเหนียวอ่อยพักมัน
ถ้ามาน้อยก็ยังนอนอยู่เด็กๆกับคนหนึ่ง
ยับไป
ทางเสียงนอก
หน่อยมา
หัวนม
งัวกับบ่เผาก็ได้ดอกเดียวไปจัดการมันไฟสอดมันก็อยู่แล้วงัว เก่งทำได้
พอมาหน่อยจึงออกไป
โอ้ยมันหมุนเล่นสบายงัวน่ะ
ก็เคยอันนี้
ไหนบอก
นี่
เอ๊ะ
นั่นเลย
ก็ที่เขาออก
นี่ยับเข่าบ่
เจ้าหน้าไปทางไหนชอบพี่
โอ้
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออเอายับไปทางนั้นซ้ำ ไปดิ
ยับเข้ามาอีก
เน่าเนาะครับ
จะอาจจะเจ็บตา
ลมพัดตาดี
เอ้ยเอา เอา
ปลาเป็นอะไร
ทางเดียวบ่
ก็มีคืออะไรนะมันนอน
ตายตัวของตา
ไอ้คนนอนเนี่ย คิดว่า
เวลา ตายตัวของตา
ของยาย
ของตาเนี่ยได้
ตาคืออะไรคือตัวยายเหรอ
เอาจับเข้าไปสุกนะ
ผักสลัดนั่นนี่ปุ๋ยกับอันตำเครื่องสดเด้เนาะ ใส่ตำเครื่องสดแซ่บ
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวเอา
คำๆเนาะต้นน้อยไปสอนเนาะ
นี่แหละ
สดยิ่งกว่าสด เต้นดอง
อืม
ตอนแรกเหมือนแรงเลย
ๆขั้นคำไปสอนมันได้กิน
ให้เหมือนเราพยายามหา
ยังไงไปที่มันรู้
พยายาม อันนี้ยังว่าทำ
น้องอยู่เป็นตลาด
มันเหลือกแล้วลงน้ำดอก
ไอ้นักกินแค่เขาเลย
น้องไม่ได้ดอก น้อง
มันกินแข่งเขาแล้วนิด อันนั้น
ไปหลังแล้วนะท่าไปหลังแล้ว
เอาค่ะ
ชุดนี้มัน
เอาเลยใช่
แค้นข่าวแล้วเราซ่ากระโดดใส่ตุ่มโล กูเศร้าแค้นข่าวแล้วกูแค้นมัน กระปั้น เอายังแกะไว้แค้นกระปั้นซิกซิก
เอาคือ
พี่ก็เล่นนะ
หัว
แล้วตีห้าทางวันที่เขาแค่แล้วก็เลี้ยงสิอ่ะ
เราแข่งข่าวมาแค่น้ำ
ว่า
พอแล้ว
คือแค่เราต้องเตะบ่
อืม
เท่าไหร่
คือบอกเรียนไอติมนะ เราบ่เนี่ยบ่เนี่ย
เมื่อซื้อมาถั่วแล้วก็มาเลี้ยนใส่จานให้แล้วบัดนี้
ไหนแล้วเจ้าอ่ะ
เออ
พายาไปยังไงนั่น เอิญนั่น ลิง
ดีจะไม่เหรอ
คือบอกว้าวเฮ้ยในละโมงเนี่ยต้นได้สิบ่ได้ขึ้น
โอ้ย มันฟังตาหนึ่ง
ตอนขึ้นก็เพราะว่าอยู่กับตอนลงจ้า จึ๊กเราเห็นอ๋อโต
แม่มันบ่ทันจำบ่เขาจะลงดินแหละ
เอาความลงงาม
ต้นมะขามเห็นก็เหาะลงเลย
ไม่พอละ
เขาลำมันอ่า
ได้อยากตายแห้งแล้วแหลนมาหา
ระบุไหวที่บาท
ตอนนี้ว่า โดนงาข้ามทับพอดี
ตายเลยแบบ
ที่ได้เป็นต้นค้ามพญาอ่อยแล้วเนี่ย บนพญาอ่อยโอ้ย ตามไปไก่เด้อ
ตรงนั้นมันหมุนนะงาข้าม
แม่
มันหมุน ให้คนอยู่ว่องก่อน
งาค้ามทับ
งาข้ามคือถึงก่อนแต่อยู่ถึงคนอยู่ถึงงาข้าม
มาพี่กลัว
มาที่หลอกเลย
มันเจ้านักกลัวเจ้าก็ลงก่อนแล้วงาค้ามมันเบากว่า
ติดมือแล้วว่าหรือติดดม
น้องใบดิน จำหน้าเลย
ไม่ได้หมูหูบอลเยอะๆไปไม่ได้หมูหูบอลจะยำนา
เป็นไง
คิดไอ้จ้ะ
ไม่ได้แล้ว
มันจะเป็นยัง
และมันก็เกี่ยวกับเนาะ
อยู่ไว้นะเนี่ย
เลือดสียายผลละสองหมากมันสิเบิดมันสีหนึ่งพอ ปันกันกิน อะไรก่อน อ่ะ
ไผ่บ่
ไม่ออย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
หมากหน่อยหมากใหญ่ไปตีกันนะซ่า
อยากได้บ่
อืม
ตีกับดอก นี่ของดีกับดอกเด้อ มีชน เรือโอ้ของชนอย่างงามประมูล เรืออยู่สองสี่ห้าหมากฉันว่ากันมา
กินได้ตีของข่อยนะบ่
ของแท้ครับผม
ผู้ซื้อมาให้ก็ให้อัน
ได้บ่ทัน
กี่หลายอะ สนามไปซื้อแล้ว
เราทำง่ายบ่ได้ค่ะ
อุ้ย
ไปซื้อเนาะ
เขาว่า บางคนเนาะ
ถ้ากินอยู่เพื่อนนะเลย
เก็บเขาก็ใส่เท่าเขา
ฮะ
เพิ่มได้เลยนะ
ยังหน่อยอยู่
มันหูก้นครับ
ผมใหญ่ละ
อืม
เดือนนั้นดำมาแล้วพู
มันยังบ่ได้เป็นนู่นเลยใหญ่
อืม
แบบ
ครับ
ยังไม่ได้เป็นนวลบ่
ทำเนี่ยกระดูกด้วยยังนะ
เอาแม่อยู่เนื้ออ่ะ
มันไม่
มันไม่
ว้าว ถามพี่เป็นคนไหน
อืม
ใหญ่ใหญ่กว่าผู้เขาซื้อในตลาดอ่ะ
ใน อืม
มันใหญ่มันจะไป
ให้ปลูกตา
เกิดน้ำบ่ทันครับ
เกิดเอง
มันเฮิงล่ะ ต้นใหญ่ปะ
มันเกิดมาใหญ่
เอาแม่พัน
สันชีว่าว่าจะเป็นยังน้อยนะกินผู้เดียว
มันเกิดมาแล้วข่อยกิน
กินเรือค่าข้อมันบ่เป็นเลยหาก็มาเป็นนี่เราอะ
อืม
ทำนัชชานี่แหละมันคาคอ
ถ้าเรากินขนมกับอันใหญ่มาท่านค่ะก็บ่ได้บอกหันอัน แต่ก็บ่ได้บอกหันต้อง นั่ง
ว่ากับพอรบ่
ขนมอมนะ ไม่นี่เป็นอย่างว่าเจ้า
มันมัวร้อยกาหรือจักเปิดว่า
อืม มันเป็นตามอยู่ คันไฟแลนหมุนแดงมันก็ยังไต่บ่ได้เลยมันสอดหมุนแดงแล้ว
บ่
มันว่ามันก็ง่ายอยู่เนาะ
อืม
ทอดม้าอย่างว่ามื้อนั้น
ตอนน้ำมันสดมานะ
มันคือจะบิดเลยอืม
ไฟบ่แห้งมาแล้วเนาะมันสดก็จะฮู้มือ
อืม
ไฟสดมามัน
บัดมันคือหินทับบัดมันเลย
แถวมันตื่นอีหยังมันอะไรวะ
เจ็บบัดมันหกสัตว์ยังเลยบัด
อยู่บนได้บ่เนี่ย
แจงมัน ต่อกันครับ ลวดเด้
มันกินกะแล้วนะ
อยู่บนหัวนะใกล้
เฮ้ย
ใกล้ทางเขาเลย
งัวออกว่ะ มันบ่ย่านเลย
บ่ยากเดี๋ยวมันสิเจอ
มีง่ายเลย พาหมูออก
มันบ่หยาดแล้วมันชุ่นมันสดเนาะพี่น้องเนาะ
มองไปประตูรถ
แข้งเขาเบิดไปเนาะ
เออยังมันยังเหลือบ่
ถามหน่อย
ว่าจะเอาแบบใส่ แพงอ่ะ
มึงไปนั่งไพ่ปะ
ไม่ว่าได้คลิปเลย
คลิปให้เด้อมันได้11นาที12นาทีแล้วปิดให้ได้เด้อดิ ถ้าก็ได้8นาทีกินแล้วกินให้อิ่ม
อืม
21 นาทีวะ
ได้12
สอง
ไปนู่นเลย
ไปไหน
นั่งครับ
ให้มันตักน้ำลำไยไว้
น้อยเดี๋ยวมันซ่า
ดักไว้มากินบ่
วันแรกก็ยังไม่จู้ตารางนะ
อันนี้ให้วันนั้น ที่นั่นประตูแล้ว
เออ ไฟลงมาหันไปจัก
อืม
ลงเบิดแล้วมันจะหา
ฮะ
หัวเบิด
โอ้ยไปตามตะนางแล้วให้
ทำให้ใบจะหนักเองเอง
แองแองเอาซะ
ไปบ่ถึง
ลวดหลายโพดแถมบุพอลงดินพอ
โอ้
ถ้าจะไปเล็กกับซอสตั้งกับซีกับซอส
ปั้นทำเลยนะ โอ้เป็นไง
ถ้าอยู่บทเพลงนั้น
เฮาเบิ่ง
อืม บ่ได้เห็นงานเถอะ
เห็ด
ดำหน้าบ่ได้ดำหน้า
ไม่ใช่ เออดำแล้ว
อันที่หึงเลย
<laughs> อันนี้ผมก็ขึ้นแล้ว
อืม
ก็เลย
ผมเข้าไป
นี่ ผมอิ่มเอามาลอง
ยังนอนไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องเอามาแล้วมันยังอยากจะบอลบ่ แม่บางข้างเลยยังเห็นแตกเลย มันเป็นบาดอยู่ด้วยไง
ตามสิ่งอะไรกันก็แบบ
ไม่ใช่แล้วขับรถเสลงลง
อะไร
เบื่อทางหาชาติแล้วเบื่อแล้ว
ก็แล้ว
อ่ะ เห็นอยู่ไม่ทำเถอะเจือไม่ไปลูก
แม่อิ่มเลย
มึงเขียนจากที่จะไปอยู่โอ้
ตัวที่เหลือจ้ะ บ่ อีกแล้วกล่อง
เราเอา12ที่ท้องแล้ว
มันนี่เป็น
ลองละ
ตัวมันกินบ่
ได้จะไปไม่ได้
สบายดีป่ะลูกบ๊ายบาย